โห สุดยอดเลยครับ ขอบคุณพี่สถิตนะครับที่ส่งรูปภาพสวยๆมาให้จ่า โดยการเป็นภาพวาดแบบเป็นสีน้ำมัน ไม่ใช่เขียนแต่ว่าเป็นภาพวาดเป็นสีเลยขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณน้ำใจครับชอบมากๆเลยครับโดยการที่ มี แบบออกมาเป็นทางสีเขียวนะครับเหมือนคล้ายๆออกมา ในสไตล์แบบอยู่ในกลางทะเล แล้วก็เหมือนแบบเป็นหาง mermaid โอ้แบบมีชีวิตชีวามากๆเลยครับ แม้กระทั่งมงกุฎแล้วก็ไอ ไอรูปภาพตรงนี้ที่เป็นหอกนะครับเต็มไปด้วย พลัง กล้าม แล้วก็ถือ ถือยศพันจ่านะครับเริ่มต้นด้วยพันจ่าเอกนะครับพันจ่าโทแล้วก็พันจ่าตรีสามพันจ่า โอ้โหแล้วก็มีน้ำสุดยอดเลยครับ พี่สถิตครับขอบคุณมากครับพี่ผมชอบมากๆครับขอบคุณครับ
อย่าลืม
Subscribe
Subscribe ทั้งสองคน รักทั้งสองคน
เป็นการกำลังเปิด แต่นี้ก็นี่นี่กำลังเป็นดูว่าเรือลำนี้ถูกสร้างมาหนึ่งเก้า
ค่ายนี้ยังหลงใหลความเป็น ทหารเรือมากน้อยแค่ไหน ต้องตามมาดูครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD ตอนแรกจ่าก็สองจิตสองใจกับการทำคลิปนี้นะครับเพราะว่า มันก็เป็นคลิปที่จ่า ไม่ควรที่เขาจะไปยุ่ง ไม่ควรที่จะหยิบยกมาคุย แต่วันนี้จ่านั่งคิดแล้วคิดอีกว่าเฮ้ยมันต้องพูด มันต้องคุย กรณีกินน้ำกามกรณีกินน้ำอสุจินะครับ จ่าไม่ต้องพูดถึงหรอกว่าประเทศไหนหรือที่ไหนหรือว่าทหารกองทัพไรนะครับ แต่จ่าก็ไม่ได้ไปพูดว่ามันถูกหรือผิด แต่ถ้าเราคิดไปในมุมมองของ ของพลเรือนก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะทำไม่อยากให้มีลูกมีหลานของเราไปถูกกระทำแบบนั้น อย่างที่จ่าบอกไปวันนี้จ่าไม่ได้มาวิเคราะห์เรื่องกินน้ำกาม กินน้ำอสุจิหรือว่าหรือว่าเรื่องอะไรแบบนั้นนะครับ จ่าจะมาพูด ใน เนื้อผ้าของกองทัพอเมริกา ว่ากองทัพอเมริกาเคยมีเหตุพิเรนพิเรนหรือพิสดารพิสดาร แบบนั้นไหมในอดีต จ่าขอตอบเลยครับว่าตอบแบบ สิ่งที่ตัวเองเคยเห็นเคยประสบมาแล้วก็ก่อนๆมานี้ กว่าที่จะมาถึงตรงจุดนี้ได้ มีครับ มี เคยมีครับ แย่กว่านั้นก็คงมี แย่กว่านั้นก็คงมี แต่ด้วยเวลา ทำให้ทหารรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามา บวกกับหลักสูตรบวกกับ ปี บวกกับเทคโนโลยีบวกกับเดี๋ยวนี้ที่ทางกองทัพอาจจะกลัวโดยการที่ว่าถ้าข่าวเหล่านี้ออกไปแพร่ ในโซเชียลมีเดียหรือข้างนอกเนี่ยจะเป็นภาพลักษณ์ไม่ดีต่อองค์กร โดยการที่ในอดีตอาจจะโอเค แต่ในปัจจุบันอาจจะไม่โอเค จ่าเคยทำคลิปประมาณแบบนี้หลายๆครั้งแล้วอย่างเช่น sexual harassment เมื่อก่อนก็อาจจะ อาจจะไม่ทั่วถึงอาจจะเป็นข่าวเล็กๆแต่เดี๋ยวนี้เราไม่เล่นด้วย คุณจะแตะเนื้อต้องตัวคนอื่นแล้วแบบแบบเอาง่ายๆอ่ะถ้าคุณ shake hand คนอื่นใช่ไหมแล้วคุณบอกว่าหุยโลชั่นคุณนุ่มเหลือเกินอ่ะกลิ่นโลชั่นคุณโคตรหอมเลย ไอการไอไอคำพูดเหล่านั้นเนี่ยระหว่างผมกับคนที่ผม shake hand เขาอาจจะโอเคด้วย เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันเราอาจจะพูดแซวกัน แต่ด้วยการถ้าเราอยู่ในสถานที่ที่เป็น สถานที่ที่ทำงาน แล้วคนอื่นเขาได้ยินเขาอาจจะไม่โอเคด้วยถึงแม้กระทั่งเรากับคนที่เราคุยด้วยในคำที่ว่าแบบ simple simple ในการที่ว่าเฮ้ยมือคุณนุ่มมากโลชั่นคุณกลิ่นแม่งโคตรหอม <laughs> แต่ด้วยคำพูดเหล่านั้นคนรอบข้างที่เขาได้ยินเขาอาจจะไม่โอเคด้วยเพราะฉะนั้น ใช่ครับกองทัพเรือ หรือว่ากองทัพอเมริกาโดยการที่เมื่อก่อนอาจจะโอเคแต่เดี๋ยวนี้จะไม่โอเคละเขาก็ตัดปัญหาด้วยการที่ไม่ต้องพูด ไม่ต้องไม่ต้องถือเน้นงานอย่างเดียว เน้นงานอย่างเดียวอะไรที่ทำเพื่องานเราจะคุยเราจะพูดเราจะทำงานอย่างเดียวไอ้สิ่งอื่นๆที่อาจจะพูดไปเหล่านั้นในกองทัพเนี่ย ทำได้ถ้าคุณทำได้แล้วแล้วอาจจะมีผู้ใหญ่หรือคนอื่นที่เขาไม่ชอบเขาไป report คุณก็ต้องตอบโจทย์ว่า ทำไมคุณถึงทำนิสัยแบบนั้นนี่คือความจริงนี่อีกตัวอย่างหนึ่ง นะ กองทัพเรือเราเนี่ยเราชอบ อะไรพระเจ้าพระเจ้า หรือที่ <laughs> พระเจ้าโพไซดอนพระเจ้าเอ่อเอ่อไม่ใช่ไปเที่ยวโพไซดอนนะครับ <laughs> หรือว่า King Neptune นะครับจะเป็นอะไรที่ใกล้ชิดกับกองทัพเรือมาก แล้วที่ขาดไปไม่ได้ก็คือนางเงือกนะครับ สมัยก่อนเนี่ยในเรือเนี่ยเราจะมีรูปภาพนางเงือกเต็มไปหมดในเรือเพราะว่ามัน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 สะท้อนถึงถึงถึงตัวตนของการเป็นทหารเรืออ่ะ King Neptune กับ mermaid อะไรประมาณนี้มันก็จะคล้องจองมันก็จะเป็นอะไรที่แบบเอ่อมันมันเป็นตัวตนของเราเราคือเอ่อพระเจ้าแห่งมหาสมุทรอะไรประมาณนี้นะครับไม่ใช่พระเจ้าโพไซดอนนะ จ่าจะพูดว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีรูปภาพ mermaid และ mermaid เนี่ย มันเห็นนมไงเมื่อก่อนเห็นนม เราก็โพสต์รูปนู่นโพสต์รูปนี่ ตามสบาย แต่เดี๋ยวนี้วิพัฒวิวัฒนาการแล้วก็เทคโนโลยีและความเท่าเทียมเสมอต้นเสมอปลายของหญิงและชายและแม้กระทั่งเพศที่สามที่เป็นเกย์เลสเบี้ยนหรือว่า transgender เข้ามา รูปภาพเหล่านี้เนี่ยเมื่อก่อนอาจจะเป็นอะไรที่ นั่งยิ้มกันแล้วก็ทำให้เรานึกถึงบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นตัวตนของเรากับการเป็นป๊อปอายการเป็นพระเจ้าโพไซดอน King Neptune ที่แบบแข็งแกร่งอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายมาไม่ว่าคุณจะคิดยังไง มัน ไม่สามารถมีได้แล้ว mermaid เดี๋ยวนี้ถ้าคุณไม่มีไม่มีเปลือกหอยแปะเข้าไปคุณก็เอามาติดในเรือไม่ได้เอามาติดในที่นอนไม่ได้ มันเปลี่ยน เปลี่ยน อ่ะเมื่อก่อนเนี่ยอีเมลนะครับ จะมีแฟนๆเนี่ยเขาส่งรูปมาก็จะส่งรูปปงรูปโป๊รูปรูปนุงรูปนูดมาแล้วส่งคอมพิวเตอร์มา ทหารก็มาอยู่หน้าคอมพิวเตอร์แล้วก็ดูรูปโป๊รูปนูดกัน เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วคอมพิวเตอร์ ไอ ที ต่างๆเขาจับตามองหมดเลยว่าใครส่งอะไรมารูปอะไรมาเดี๋ยวนี้ใครเข้ามา ผิด ติดโทษ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเปลี่ยน ยุคสมัยมันเปลี่ยนคนเข้ามามันเปลี่ยนและ ทหารชั้นผู้ใหญ่ พร้อมที่จะเปลี่ยน แล้วก็คนที่เข้ามาข้างล่าง ก็จะเปลี่ยน โอ้มีเยอะแยะมาก ใครที่เป็น birthday เขาเรียกว่า birthday party นี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ใครที่เป็นวันเกิดเนี่ยเขาเรียกว่า birthday beat down beat down ก็คือต่อยก็คือเหมือนลุมอ่ะ และใครที่เป็นวันเกิด birthday beat down ทุกคนจะรู้กันแล้วเราก็เต็มใจมีความสนุกกันก็โดยการที่ว่าวันนั้นเป็นวันเกิดคุณใช่ไหมอย่างกับในห้องเครื่องที่จ่าทำงานมีทั้งหมดยี่สิบคน เรายี่สิบคนก็จะมาจับ ผู้ชายคนนั้น ที่เป็น วันเกิดของเขา แขนเนี่ยก็จะมีคนจับแขนคือคุณสู้ไม่ได้คุณรู้เข้าไปคือคือ คุณเข้าไปห้องเครื่องเมื่อไหร่คุณโดน beat down แน่ๆ beat down ก็คือลุมต่อยนะครับก็จะมีคนถือหนึ่งแขนนี่ก็ถือหนึ่งแขนแล้วก็เขาก็ขึงเลยขึงทั้งขาอะไรคุณทำอะไรไม่ได้แล้วเขาก็ คว่ำตัวคุณแล้วก็ตูดคุณก็ แล้วเขาเอาเข็มขัดเนี่ย ฟาดตูด แต่ละคนก็จะมายี่สิบคนก็โดนยี่สิบครั้ง แล้วทุกคนก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็ happy แล้วก็ happy birthday แบบเป็นการที่ ออกเรือนานๆแล้วก็ทำอะไรพิเรนพิเรน ก็เล่นอะไรขำๆเนี่ยเขาเรียกว่า birthday beat down แต่สมัยนี้ทำไม่ได้ คุณแตะเนื้อต้องตัว ทหารคนนั้นคนอื่นหรือว่าใครก็แล้วแต่หรือน้องใหม่ไม่ได้ไม่ว่าคุณจะใช้เหตุผลว่า birthday beat down ก็ไม่ได้ มีอะไรพิเรนพิเรนกว่านั้นไหมมีครับ มี แต่ด้วย เราต้องเดินไปข้างหน้า และต้อง บางครั้งเนี่ย จ่าต้องคือเราเป็นอาวุโสของทหารชั้นประทวนนะครับเราเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างทหารชั้นสัญญาบัตรกับน้องๆชั้นประทวนของเรา เราก็ต้องทำตาม สิ่งที่ ทหารชั้นประทวนหรือว่าหรือว่าผบ.แห่งสูงสุดแล้วก็ พันจ่าสูงสุดของกองทัพเรืออเมริกาที่เขามี vision มองการไกลว่ากองทัพเขาต้องไปในทางแบบนี้แบบนี้ แล้วทุกครั้งเนี่ยมัน มันทำให้ บางคนนะที่เป็นทหารนานๆเนี่ยแบบเฮ้ยอะไรวะ กองทัพแม่งอ่อนแอจนเกินไปแล้วเรื่องแค่นี้ เราเข้าใจอยู่แล้ว พวก old school หรือว่า old power หรือพลังเก่าๆหรือว่าอาวุโสเก่าๆเขาก็เริ่มออกไป มันก็จะเขาก็เรียกเรียกถึงว่าเป็น New Navy ก็เข้ามาอีกกลุ่มหนึ่งเป็นยุคสมัยที่ ดึง ดึงทหารใหม่ๆมาไอเดียใหม่ๆมาทหารเก่าๆมือถือยังเล่นไม่เป็น ไอ จี Account Instagram ยังไม่มีอะไรประมาณนี้มันถึงยุคสมัย เมื่อก่อนมีแค่ชายหลังๆมาเริ่มมีหญิงเข้ามาจนสุดท้ายเดี๋ยวนี้มีทั้งเกย์เลสเบี้ยน transgender เข้ามามีหมด กองทัพต้องเดินไปข้างหน้า เหตุการณ์กินน้ำกาม กินอสุจิ จ่ายังถือว่าจิ๊บจิ๊บครับ ถ้าเทียบกับสิ่งที่ กองทัพอเมริกาเคย ผ่านมาก่อนเพราะมันถึงการแก่การตายก็มี มีแน่ๆ แต่เมื่อไหร่กองทัพ จะเดินไปข้างหน้า เมื่อไหร่คนในกองทัพจะเดินไปข้างหน้า เมื่อไหร่คน ที่อยู่ในกองทัพ จะตื่นขึ้นมากับสิ่งที่ตัวเองถูกกระทำสมัยก่อนแต่ดันตัวเองก็ไม่ชอบแต่ดันเอามาใช้ กับน้องๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เมื่อไหร่คนเหล่านั้นจะเดินไปข้างหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดว่า มันโอเค แต่ทุกคนเดินไปข้างหน้าแต่คุณยังกลับมาข้างหลังอีก เพราะว่าคุณเคยถูกกระทำตอนสมัยก่อน มันเลยทำให้โอเคสำหรับคุณ แต่มันคงไม่โอเคกับพวกน้องๆทหารที่เข้ามาใหม่ แล้วเมื่อไหร่ คุณจะเดินไปข้างหน้า จะ ย้ำอีกครั้งไม่ได้มาพูดว่า กองทัพอเมริกาดีเลิศเลอดีที่สุด ไม่เคย ไม่ได้มาพูดในทำนองว่าอเมริกาเป็นประเทศที่เป็นกองทัพที่ไม่มีปัญหามีครับเรามีปัญหาภายในหมด แต่ต้องเข้าใจว่า กองทัพอเมริกาเขามีปัญหาอยู่แต่เขามีวิธีแก้ มีวิธีเรียกร้อง มีวิธี เรียกความสนใจที่ผู้ใหญ่ต้องเข้ามาดูแลให้ถึงที่ถึงน้ำถึงเนื้อ ถึงแม้ เราพึ่งคนในกองทัพถ้าคนในกองทัพไม่ทำอะไรมันยังมีสายนอก ที่สามารถดึงเข้ามา จะไม่ได้พูดถึงสื่อนะเรามีองค์กรข้างนอกอีกที่เขามีความรับผิดชอบที่จะตรวจสอบดูแลกองทัพ มันถึงทำให้จ่าเชื่อมั่น ใน บางสิ่งบางอย่างนะก็ไม่ได้เชื่อไปหมดนะครับแต่เราเชื่อเชื่อมั่นในการตรวจสอบเราเชื่อมั่นในในทหารชั้นผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งองค์กรต่างๆที่เขาตรวจสอบหรือมือที่สามที่จะมาตรวจสอบกองทัพเรา จ่ามีความเชื่อมั่นว่าเขา จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง กินน้ำกามน้ำอสุจิจิบจิบครับ จิบจิบ แต่มันอาจจะจิบจิบ สมัยเมื่อก่อนแต่สมัยนี้มันคงจะไม่โอเคแล้วแหละ ก็หวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ จะเป็นสิ่งที่เตือนใจเตือนสติหลายๆท่าน ที่อาจจะเคยถูกกระทำตอนสมัยตัวเองยังเป็นทหารใหม่ๆบรรจุมานานละ ประเพณีเก่าๆที่คิดว่าโอเค แต่ความเป็นมนุษย์ ความถูกต้อง ยี่สิบ ยี่สิบสองนะครับเราไม่ได้ไม่ได้อยู่ยุคหิน <laughs> เมื่อไหร่จะเดินไปข้างหน้าวันนี้จ่าก็ขอทำคลิปพูดเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพูดแรงไปก็ <laughs> เดี๋ยวเข้าหาหาเนื้อตัวเองนะเข้าเนื้อตัวเองนะครับ ก็ ก็หวังว่าคลิปนี้แล้วก็ประสบการณ์ครั้งนี้ พี่ๆน้องๆทหารที่บรรจุอยู่นะครับจะเก็บเอาไปเป็นสิ่งเตือนใจ ว่า คนเหล่านั้นเขาก็คือคนครับ นะครับ ยังไงวันนี้จ่าขอลาก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังมาฟังจ่าบ่นยังไงเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม